อ้าวสวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ลากา เอฟ ซี นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับครับสวัสดีพี่ยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านครับผม อ้าวคลิปนี้พามาอยู่กับเจ้า ปานเจริญการช่างครับ อ้าว เขาเริ่มโพอุ้มแล้วฮะ โอ้โห ให้นี่บ่ค่อยมีห่วงปานใด แต่ว่าก็ถือว่าเอา เครื่องหนึ่งโอ้ย เป็นลามตัดเลี้ยงใส่แต่ตัวนี้ หญ้าหลายตัวนี้ นะเกี่ยวไปนำ จัดมาครับโอ้โหนิ่มๆมาโพอุ้มแล้วโพอุ้มแล้ว เนียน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 มาครับ โอ้โห วิ่งดี ปานเจริญการช่าง สองพันยี่สิบห้า เดินทางมาจากศรีสะเกษครับเสียฟาง รถเกี่ยว อ่ะนิ่มๆมาครับ ได้อีกเป็นให้ไปละ เป็นข้าวเหนียวนะฮะ เกี่ยวแบบแย่งหญ้าแย่งยุ่งไปเลย อูนี้ค่ายนี้ไม่มียิงลมครับ เจ้าของรถต้องไปเฮ็ดเพิ่มเอานะฮะสำหรับ เอสเอสลีเสริมนะ เขาว่าอย่างสิบ่ล่ะว่านี่เอาตัว ไม่ยังลีลี่นี่ล่ะ เรียบร้อยฮะข้าวเต็มอุ้มขึ้นตรงไหน ขึ้นยังไง สั้นวันนาไม่จอกวะ ตอนนี้กุยจัมโบ้ครับเดินทางขึ้นไปแล้ว นาสั้นที่นี่ดากย้อนลงมาจังหวะนี้ว่ายังไง เบิบแต่ว่าความนิ่มต้องยกให้เล่าครับมือนิ่มแห้งครับ ระดับมืออาชีพนะ ปันหลังถนนมา นิ่มๆมาเนี่ยพี่ เอาอีกจักไห้บางเท่ากัน ม้วนคักไปไหนของไปได้สองตันเหลืออีกห้าร้อยโล เอาลงฝั่งนู้นฮะ ใกล้มองเทเขาเทน้ำครับตอนนี้สับปากเกี่ยวเรียบร้อยดอมข้อเล็กน้อย จังหวะนี้ว่ายังไง ว่ายังไงจังหวะนี้เดียงเด๋อเดียงดังเดียงเด๋อเดียงดัง แล้วแนมเบิ่งแขกห้อมรถกี่ดีแล้วยกปากขึ้น หัวสั้นกี่ดีลงไปนะครับ เอา ไปแล้วฮะ ออกโต ยิงตรงไปเลี้ยวคู่ขนานกับคันเทน่าแล้วทางยาวเลยครับบัดนี้ โอ้โห เฮ้ยสุดอาดลาดเลยเว้ย เออเอา เกี่ยวซวงดี เก็บปากโลโลจังหน่อยหัวเป่า เดี๋ยวพาไปดักหน้ารถ อ๋ออวยล่ำบ่ อวยล่ำหันทั้งซ้ายเขา ดันไปละ เสียงโบหวานใจกันเลยทีเดียว หมุนโต จังหวะนี้ว่างไหน แข้งปากที่สองไปทั้งพุ่น เจ้าของรถแล้วก็เป็นครีเอเตอร์กันนี่ แล้วถ่ายคลิปลูกน้องเขากันแล้วว่า อ๋อ รถเสีย